ต่อให้ผมจะพยายามอัพป้อมไปมากเพียงใด แต่ว่าป้อมก็ไม่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้แล้ว สิ่งที่ผมจะทำได้หลังจากนี้เลยก็คือคลิกด้านล่าง แล้วจากนั้นเลือกส่วนประกอบของปราสาท เริ่มกันที่ Stone Castle ผมอัพจน max ไปแล้ว จะบวกพลังโจมตีให้กับ unit 15% เฉพาะประเภทกายภาพเท่านั้น max level คือ 99 จัดมา minigun มาแล้ว minigun อันนี้มันจะโจมตีเร็วมาก มี damage 100%พลังโจมตีคือ 426 ชั้นที่ 3 Frozen Castle มันจะยิง snowball จะเป็น damage กระจาย 100%ใส่มา ด้านบน ไอคนหน้าเงินอย่างผม เอ้ย อัพมาแล้ว อัพปราสาทมงกุฎมา มันจะบวกโก 10%ใส่มา max level ไปแล้วนะ 99 ในการจะซื้อส่วนประกอบปราสาทเนี่ย มันก็จะต้องใช้เพชรในการซื้อ ซึ่งที่ผมซื้อมาก็หน้าตาประมาณนี้เลย ผมจะให้ทุกคนแบบได้ดูบารานุภาพเต็มๆของปราสาท อัปเกรด snowball ปั๊บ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  เลเวล 25 แล้วกัน แล้วก็อัปเกรดปืนกลในการจะซื้อใช้เพชร ในการจะอัปเกรดก็ใช้เพชร เกมนี้บอกเลยใช้เพชรใช้เงินหนักมาก มาดูกัน สำหรับตอนนี้ก็จะมีโกเลมแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเป็นตัวโจมตีนะ แล้วดู minigun ของผมนะ สังเกตดูยิงปิ้ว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 ไปฮัลโหลต้านไม่ไหวครับผมแค่พลังแห่งปราสาทนะเอาชนะศัตรูไม่ได้หรอกนะ ถ้างั้นใส่ Town Archer นักธนูประจำเมืองซึ่งปกติแล้วเนี่ยนักธนูประจำเมืองมันจะเป็นหัวสีทองนะ และไม่ว่าจะอัปเกรดไปมากแค่ไหนเนี่ยรูปร่างก็จะไม่เปลี่ยนและถ้าอยากจะเปลี่ยนรูปร่างให้มาที่เมืองแล้วก็มาตรงส่วนนี้costume นะในการจะใส่ costume เนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะใส่แบบหัวแบบไหนเว้ยถ้าหัวแบบนี้ก็คือหัวปกติ พอกลับมาปุ๊บมันก็จะเป็นหัวปกติที่มีสีทอง เปลี่ยน body ได้ด้วยนะ ซึ่งหัวเนี่ยมันจะบวก damage ให้ด้วย 1%โอเคมาดู รอบนี้มี archer ยิงไปโอเค แล้วก็ยิงไปอีก ฮัลโหลอย่าบอกว่าแค่ archer ก็เอาอยู่นะ ไม่นะ archer ผมนี่มันเถื่อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยยิงไปรัวๆโอเคจังหวะนี้ตัวบินมาแล้วแล้วยังไงล่ะมี archer อยู่เว้ยอาชึบเพิ่มความเร็วไปตอนนี้เพิ่มความเร็วในการตีเนี่ย damage ของ archer ก็เยอะขึ้นด้วยตีไปอีกโอเคตอนนี้ก็ wave 668 แล้วต่อให้เป็น wave 600นะก็หยุดผมไม่ได้หรอกตีเร็วไปอีกบ้าล่ะ Town Archer แม่งเถื่อนจริง Town Archer ทำ damage ไป 600,000 กว่า หนอนทำ damage ไป 78,000 เหลือจะเชื่ออาจจะเป็นเพราะว่าหนอนเลเวล107ไปแล้วหนอน damage 2,300 oh my god แล้วปืนนะโอ้ถ้าปืนเนี่ย damage 500 ไปแล้วถ้าอัพเยอะๆปะเอาให้เลเวลประมาณ100เท่ากับหนอนปั๊บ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 โอ้โห ยปืน damage เบากว่า แต่ว่าปืนเนี่ยมันจะตีกระจายไงอ่ะมาดูกันว่าระหว่างปืนกับหนอนเนี่ยอะไรจะ damage แรงกว่าเว้ยโอเค skill point +1ครับผมสำหรับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมีแบบซอมบี้มาบุกแล้วนะเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมันจะมีนักเวทมาใหม่เว้ยเป็นนักเวทที่แบบจะใช้ซอมบี้แล้วก็จะมีนักเวทที่เรียกอุกกาบาตพิษมาบอกเลยโคตรตึงเจอศัตรูที่แบบมี4ถ้ำนะแล้วก็เจอนักเวท3คนโอเคตีรัวๆปะเดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันว่าโอ้ซอมบี้บุกใครเนี่ยจะทำ damage ได้เยอะกว่า victory ผลประกอบการโอ้ป้อมปืนทำ damage เยอะกว่าเว้ยถึงแม้ว่า damage แต่ละทีจะน้อยกว่าแต่ว่าป้อมปืนตีแบบกระจาย สัตว์ที่ไหนเราเฮ้ยไม่ใช่ป้อมปืนคืออันนี้เมื่อกี้ผมไปมอง minigun minigun ทำ damage 140,000หนอนทำ damage 66,000ป้อมปืนทำ damage 24,000 oh my god โอ้โหถ้าแบบนี้ป้อมปืนคือแบบกระจอกอ่ะเอาออกเลยอาใส่เป็นสายฟ้ามาป้อมสายฟ้าตอนนี้คาร์ด3เรียบร้อยนะ5ฮิตกลับมาที่เมืองแป๊บหนึ่งมาที่ห้องแลบมันจะสามารถวิจัย monster ได้คลิกที่ slime อ่ะมันก็จะบอกเลยว่า slime เนี่ยมีเลือดเท่าไหร่ damage เท่าไหร่ให้ XP เท่าไหร่ซึ่งถ้าเกิดว่าผม kill slime เยอะๆนะมันก็จะปลดล็อกรางวัลความสำเร็จซึ่งผมเนี่ยน่าจะ kill ไปหลายร้อยตัวแล้วมันก็เลยทำให้ปลดล็อก damage critical โอกาส critical ซึ่งในการจะเอา damage พวกนี้จะต้องใช้เพชรในการซื้ออีกหนึ่งครั้งคือครั้งแรกเนี่ย kill จำนวน slime เพื่อปลดล็อกพอปลดล็อกแล้วก็ใช้เพชรซื้อซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีเพชรเว้ยไอ้พวกนี้น่าจะเป็นบอสนะแล้วก็มาตรงนี้ตรงตลาดสามารถใช้คริสตัลแดงในการซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นแบบสู้ auto 10 ชั่วโมงใช้ 50แล้วก็จะมีร้านตีเสริมบวก แล้วก็จะมีบ้านต้นไม้เนี่ยที่ผมยังปลดล็อกไม่ได้เพราะว่ามันต้องการเลเวล 401 สำหรับ skill ขั้นแรกตันเรียบร้อย skill ขั้น 2 ก็ใกล้จะตันแล้วตอนนี้ผมอัพ skill ขั้น 3 ไว้เอาเป็น MP Recover จะได้แบบใช้ skill รัวๆสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่น Golem Master ซึ่ง Golem Master ขั้นแรกนะจะ summon golem ที่ไม่มีวันตาย 1 ตัว damage 500%อ่ะมาดูกัน Golem Master โอเค golem หินจังหวะนี้ต่อยไป1ทีต่อยไปได้เรื่อยๆด่านนี้จะเจอบอสนะ ปั๊บปั๊บมาเด้มาเด้มาเด้ระเบิด ogre ไป1ทีปึ๊บยิงรัวไปปั๊บไปโอเคหาเมาส์ไม่ค่อยเจอเมาส์ผมอยู่ไหนวะโอเค ปั๊บสาดสายฟ้าไปปึ๊บสาดน้ำแข็งไปยิงไฟมาโอเคยิงรัวไปปั๊บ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 โอเค ระเบิด ogre ไปหนึ่งทีฮัลโหลบอสมาครับผมแล้วยังไงชึบลงไฟมา golem class 2ก็จะอัญเชิญ golem เหมือนเดิมแล้วก็จะมี passive skill เพิ่มมาเลยก็คือจะเพิ่ม damage พื้นฐานให้กับ golem ทั้งหมดเป็นจำนวน 50% เท่ากับ damage พื้นฐานของฮีโร่บอกเลยโคตรดี golem ทั้งหมดได้ buff damage เว้ย โอเคเฮ้เมื่อกี้เหมือนว่าป้อมผมจะโดนโจมตีหรือเปล่ามีคนแบบปล่อยอุกกาบาตพิษใส่ป้อมผมระเบิด ogre ไปหนึ่งทีโอเคยิงรัวไปยิงรัวไปเจอ mimic มาได้ตังครับผมโอเคยิงรัวไปอีกยิงรัวไปอีกเวทสายฟ้ามาจ้าน้ำแข็งมาจ้ามามามาเฮ้มีซอมบี้ซอมบี้นั้นแพ้ไฟฮัลโหลใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ wave 691ก็เคลียร์เปลี่ยนแท่นบูชาดีกว่า Altar of Death มันจะ slash monster damage เนี่ยจะเท่ากับ 10% ของเลือดพวกเขา ว้าว โคตรดี wave 692มาเปิดใช้เคี้ยวปั๊บ ไหนวะ <laughs> มองไม่ทันน่ะโอ้โห แล้วเกมหนึ่งกดใช้ได้ครั้งเดียวฮัลโหล อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรสายฟ้าลงใส่สลามด้านหน้าไปใจเย็นๆ มาแล้วมาแล้วแช่ไปหนึ่งทีนกบินมาอย่างนั้นหรอเอาไฟไปเด้ Master of Golem ของผมนะบอกเลยโคตรเถื่อน ogre ระเบิดไปหนึ่งทีส่งตัวไปชนครับผมยิงรัวๆยิงรัวๆเปลี่ยนคาร์ดขวาสุดนะมันจะทำให้ golem เนี่ยโจมตี2ทีแต่ว่า damage จะน้อยลง 50% damage เท่าเดิมแน่เลยแต่ว่ามันอาจจะแบบไป combo กับพวกการ critical หรือไม่ก็พิษหรือไม่ก็แบบ skill อะไรพิเศษอะน่าจะได้อย่างนั้นมั้งนะ หรือไม่ก็แบบการ stun อะไรประมาณเนี้ยมันโจมตี2ทีใช่ไหมคือมันดูไม่ทันน่ะภาพมันเร็วมากเอาเป็นว่าก็เชื่อตาม skill ไปนั่นแหละตี2ทีโอเค ogre ระเบิดไป1ทีทุกคนชอบ golem class ไหนกันบ้างรู้ตัวอีกทีหนึ่งโอ้นี่เราก็กลายเป็นสุลต่านไปแล้วเหรอเนี่ยตอนนี้มีเงิน46ล้านแล้วก็ golem class ด้านซ้ายสุดจะมี skill กดใช้เพิ่มมาก็คือ golem เนี่ยมันจะจ่าย damage AOE 300% กด skill golem ปึ๊บ สังเกตกันทันหรือเปล่าต้องทันแล้วแหละคือ golem เนี่ยมันจะต่อยพื้นแล้วก็มันจะแบบมีดินยกขึ้นมาเว้ยถามว่าดีไหมตอบเลยว่าไม่ขี้เกียจกดยกดิน กดไปแล้วนะ คือมัน delay เว้ยอุ้ยซอมบี้แบบโผล่ขึ้นมาจากดินเฮ้ยเจอหมูป่า หมูป่าหรือว่าอะไรวะเนี่ย วัวขี่หมูมาฮัลโหลบอสหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่ไม่ใช่ wave ที่เจอบอสอาจจะเป็นแค่แบบตัวกีกี้ธรรมดาแล้วก็ golem class ตรงกลางบอกเลยว่าคลาสตรงกลางเนี่ยผมชอบมากที่สุดและมันจะอัญเชิญ golem เพิ่มเติมโดยขึ้นอยู่กับชั้นคือถ้าเกิดว่า master golem เนี่ยอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะมันจะอัญเชิญ golem ประเภทหนึ่งไม่ไฟก็น้ำแข็ง พอไปอยู่ชั้น 2 ปุ๊บก็จะอัญเชิญโกเลมอีกชนิดหนึ่งคืออยู่ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 เนี่ยโกเลมที่เรียกออกมาแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันมาดูตอนนี้ master golem อยู่ที่ชั้น 1 มันก็จะอัญเชิญโกเลมไฟมาเว้ยซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใส่ item มานะคือถ้าเกิดว่าใส่ item ruby มาเนี่ยผมก็จะเรียกตัวไฟได้4ตัวดีดีดีบอกเลยว่าดีจัดจัดป๊าบรัวยิงไป ogre ซอมบี้หรือเปล่าวะเมื่อกี้หรือไม่ก็ ogre พิษทีนี้ผมจะใส่ item sapphire ไปนะ sapphire เนี่ยมันจะอัญเชิญ ice golem 2ตัวทีนี้ก็จะเรียก ice golem ได้4ตัวบอกเลยโคตรเดือดสาย summon นี่คือเล่นง่ายเล่นสบายเลยสำหรับโกเลมแต่ละตัวเนี่ย skill ก็ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปแล้วกันโกเลมไฟจะมีจุดเด่นเลยคือตีแรง โกเลมน้ำแข็งก็คือจะ freeze ศัตรูโกเลมสายฟ้าก็คือจะ stun ศัตรู1วิส่วนโกเลมพิษจะจ่าย damage ตัวลอย 100% อันนี้จะเป็นโกเลมสายฟ้านะ อันนี้คือต่อยแล้วใช่ไหมต่อยช็อตอยู่นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้นะโกเลมสายฟ้าก็ต่อยไปรัวๆแล้วศัตรูโดน stun ไหม เหมือนว่าจะโดน stun นะหมูป่าคือแบบมันเดินมาไม่ได้อะน่าจะอย่างนั้นมั้งนะโอเคเจอบอสฮัลโหลไอ้เจ้าบอสบ้า เรียบร้อยชั้นที่4โกเลมพิษส่วนโกเลมพิษจะตีพิษไหมอันนี้ไม่แน่ใจซึ่งการตีพิษจะทำอะไรผมก็ไม่แน่ใจใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ